สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเว็บไซต์นะครับด้วยภาษา HTML สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำการเรียนรู้นะครับการทำงานกับไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์นามสกุล .swf นะครับหรือว่าไฟล์ที่ได้จากโปรแกรมยกตัวอย่างเช่น Macromedia Flash นะครับในการที่จะสร้างการเคลื่อนไหวหรือว่าภาพเคลื่อนไหวที่เป็นลักษณะของ Animation นะครับในลักษณะของ Multimedia นั่นเอง ภาษา HTML ครับก็จะมีการเตรียมนะครับแท็กคำสั่งที่จะใช้สำหรับการเล่นไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่ได้จากโปรแกรม Flash นะครับหรือว่าไฟล์ที่เป็นนามสกุล .swf นะครับโดยเราสามารถที่จะใช้แท็กคำสั่งนะครับที่มีอยู่ในภาษา HTML ครับก็คือแท็กคำสั่ง โดยที่แท็กคำสั่ง embed ครับก็สามารถที่จะใช้ในการเล่นไฟล์ที่มีนามสกุล .swf นะครับซึ่งได้จากโปรแกรมยกตัวอย่างเช่น Macromedia Flash นะครับที่เรานิยมใช้ในการสร้าง Multimedia หรือว่าไฟล์ที่เป็นลักษณะของภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ property ที่เราจะกำหนดให้ใช้งานก็จะเป็นลักษณะพื้นฐานนะครับ property width ก็คือการกำหนดความกว้างของไฟล์ Flash ที่จะให้เล่นบนหน้าเว็บเพจนะครับ property height ก็คือการกำหนดความสูงนะครับของไฟล์ Flash ที่จะให้ปรากฏเนื้อหาบนหน้าเว็บเพจนั่นเอง และ property src ครับก็จะเป็นการระบุตำแหน่งหรือว่าการระบุชื่อไฟล์ Flash ที่จะเล่นนะครับเนื้อหาของไฟล์ Flash นั้นๆ ที่ต้องการจะให้แสดงบนหน้าเว็บเพจนั่นเอง โดยที่นะครับจะต้องมีการอัปเดตไฟล์นามสกุล swf ขึ้นไปไว้ที่เว็บโฮสติ้งหรือว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อที่จะเตรียมไฟล์ไว้นะครับให้คำสั่ง embed นะครับดึงออกมาแสดงผลบนหน้าเว็บเพจนั่นเองยกตัวอย่างเช่นในที่นี้ครับเราก็สามารถที่จะแสดงนะครับไฟล์ที่เป็นนามสกุล swf นะครับโดยไฟล์ก็จะมีชื่อว่า name1 นะครับใช้คำสั่ง embed นะครับพร้อมทั้งกำหนด property width นะครับคือความกว้างไว้ที่ 400 พิกเซล property height ความสูงที่ 250 พิกเซลนะครับและ property src สำหรับการแสดงนะครับในส่วนของไฟล์ Flash ที่เราต้องการนั่นเอง นอกจากนี้ครับภาษา HTML ครับก็ยังมีการเตรียมแท็กคำสั่งที่ชื่อว่าแท็กคำสั่ง object นะครับโดยที่แท็กคำสั่ง object ครับก็สามารถที่จะใช้ในการเล่นไฟล์นามสกุล swf ได้เช่นเดียวกันนะครับ property ที่ใช้ในการกำหนดพื้นฐานก็คือ width กับ height นะครับก็จะมีความหมายเดียวกัน ก็คือการกำหนดความกว้างของไฟล์ Flash และความสูงของไฟล์ Flash นะครับที่จะให้แสดงบนหน้าเว็บเพจ property data คือการที่จะกำหนดให้หน้าเว็บเพจนั้นทำการเล่นไฟล์ตัวไหนนะครับในที่นี้ก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า name2.swf นะครับและปิดท้ายแท็กคำสั่ง object นะครับสำหรับการดึงไฟล์ Flash หรือว่าไฟล์นามสกุล swf ไปแสดงบนหน้าเว็บเพจนะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานกับไฟล์ Flash นะครับบนพื้นฐานของการสร้างเว็บไซต์ อันดับแรกก็จะต้องสร้างไฟล์ Flash นะครับจากโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างไฟล์นะครับยกตัวอย่างเช่น Macromedia Flash นะครับทำการเซฟไฟล์นะครับต่อจากนั้นทำการอัปโหลดไฟล์นะครับเข้าไปไว้ที่เว็บโฮสติ้งหรือว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับและใช้แท็กคำสั่งในภาษา HTML ก็คือ embed และ object นะครับทำการดึงไฟล์ Flash ออกมาแสดงที่หน้าเว็บเพจนั่นเองครับ และนี่ก็คือพื้นฐานในการที่จะแสดงไฟล์สำหรับการเล่นนะครับไฟล์ Multimedia บนหน้าเว็บเพจครับ ขอบคุณครับ